น้ำผึ้งบอยรถบ้านสวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาพบกับน้ำผึ้งและโชว์รูมบอยรถบ้านสาขาหัวหินกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้น้ำผึ้งก็มีรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ จะมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1.6G นะคะ ปี 2018 ค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นรูป V shape นะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ไฟ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อแม็กแท้ๆมาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ปี 2021 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างแบบพับได้ปรับไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ ด้านในของเจ้าออติสนะคะ เป็น two-tone นะสีครีมดำนะคะ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะยังคงสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยดำหรือรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ยังพวงมาลัยเป็นแบบ multi นะ เพิ่มเสียงปรับเสียงได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นเพิ่มเติมนะคะ เป็นจอ CD FM AM ได้นะคะ มีช่องเสียบ USB AUX ให้นะคะ เบาะหลัง ก็เป็นสีเดียวกับเบาะด้านหน้านะคะ เป็นสีครีมนะคะ มีสายคาด belt ให้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ช่องเก็บสัมภาระของเจ้าออติสคันนี้ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถบรรจุของได้เยอะ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอย่างอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบนะคะ และราคาของเจ้าออติสคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 489,000 บาท หรือผ่อนที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมารับชมเจ้าออติสคันนี้สามารถมาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาหัวหินนะคะ หรือจะทักมาทางเพจก็ได้ค่ะ เพจบอยรถบ้านของเรามีทั้งหมด 5 เพจนะคะ มีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี เพจชะอำ เพจหัวหิน และเพจราชบุรีค่ะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เบอร์ 0825516169 ค่ะ น้ำผึ้งยินดีให้คำปรึกษานะคะ บอยรถบ้านของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 4 สาขานะคะ มีสาขาเพชรบุรี สาขาชะอำ สาขาหัวหิน และสาขาราชบุรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกไปสาขาไหนสามารถแจ้งมาทางเพจได้เลยนะคะ เราสามารถนำรถไปให้คุณลูกค้าได้ชมในสาขาที่ใกล้เคียงค่ะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งและเจ้าออติสคันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าว่าน้ำผึ้งจะมีรถดีๆอะไรมานำเสนอให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย